วันนี้เราจะมาถักน้องเป็ดน้อยกันนะคะ อุปกรณ์ก็มีไหม4พายแล้วก็เข็มโครเชต์เบอร์4/0นะคะ แต่ว่าป้าจะใช้ไหม3พาย2เส้นควบแทนไหม4พายนะคะ พอดีไหม4พายป้าไม่มีสีเหลืองแบบนี้นะคะ แต่มันใช้แทนกันได้ แล้วก็พันไหมขึ้นมา เกี่ยวไหมขึ้นมาแบบนี้นะคะ ดึงลอดทีนึงแบบนี้ยังไม่นับเป็น 1x นะคะ ลงไปอีกทีนึงเกี่ยวไหมขึ้นมา แบบนี้นับเป็น 1x แล้วนะคะ ถัก x ไปทั้งหมด 6x ค่ะ เริ่มต้นจากตรงปากก่อนนะคะ ตรงนี้นะ ได้ 6x แล้วนะคะ แทงที่ x แรกค่ะ ทำเป็น v นะคะ v คือลง x 2 ครั้งบนหลักเดียวกันนะคะ ป้าจะใช้วิธีถักวนเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น x ที่ 1 ของแถวที่ 2 แล้วนะคะ แล้วก็ลงไปหลักเดิมอีก นี่นะคะ ก็จะเป็น v ได้ v แล้วนะคะ v คือลง x 2 ครั้งบนหลักเดียวกันทำ v ไปจนครบรอบค่ะ 6 หลักนะคะ ครบรอบแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ แถวต่อไป x แล้วก็ v นะคะ 1x แล้วก็ 1v อันนี้จะเป็นหลักแรก หลักที่ 1 ของแถวที่ 2 เมื่อกี้นี้นะคะ x แล้วก็ v อันนี้แถวที่ 3 นะคะ แถวที่ 3 1x แล้วก็ 1v นะคะ ถัก x ไปแล้ว 1x แล้วก็ถัก v ลง x 2 ครั้งบนหลักเดียวกันนี้นะคะ 1x แล้วก็ 1v ถักแบบนี้ไปจนรอบค่ะ ครบรอบที่ 3 ก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปรอบที่ 4 นะคะ แถวที่ 4 ก็จะเป็น 2x แล้วก็ 1v นะคะ 2x แล้วก็ 1v นี่เสร็จ 1 ชุดนะคะ 2x แล้วก็ 1v ถักแบบนี้ไปจนรอบค่ะ ครบรอบแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปแถวที่ 5 3x แล้วก็ 1v ค่ะ 1 2 3 3x แล้วก็ 1v เสร็จ 1 เซตนะคะ ก็ทำแบบนี้ไปจนรอบค่ะ ครบรอบแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ ตัว v ตัวสุดท้ายตัว x นะ สุดท้ายเหลือไว้ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งดึงไหมลอดแล้วเปลี่ยนสีนะคะ เปลี่ยนสีแล้วก็ดึงลอดขึ้นมาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ถักแถวที่ 6 ไปค่ะ แถวที่ 6 สีส้มจะเป็น 4xv นะคะ 1x 2x เก็บปลายไหมเข้าไปด้วยเลยนะคะ 3x 4x แล้วก็ 1v 1v ก็จะเสร็จ 1 ชุดนะคะ ถักแบบนี้ไปจนรอบ ส่วนสีเหลืองก็ตัดทิ้งไปได้เลยค่ะ ครบรอบแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ คราวนี้แถวสุดท้ายนะคะ แถวที่ 7 ก็จะทำเป็น C ทำเป็นดึง C ไปทั้งแถวเลยค่ะ C ก็คือดึงรอหอนั่นแหละทุกคน ดึงแค่แทงลงไปแล้วก็ดึงขึ้นมาเลยแบบนี้ ดึงลอดขึ้นมาเลย ทำเป็นเหมือนริมฝีปากนะทุกคน เสร็จแล้วก็ตัดไหมแล้วก็เหลือไหมไว้เย็บปากนะคะ แล้วก็จัดรูปทรงของปากเลยนะคะ เราก็จะเอาตรงส่วนตะเข็บเนี่ยมาไว้ด้านข้างเลยนะคะ พับให้มันอยู่มุมปากไปเลยมันจะได้มองไม่เห็นนะ แล้วก็ทำปากด้านบนเชิดๆแบบนี้นะคะ นิดนึงทำขึ้นนิดนึงอย่าสูงมากนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเอาตามาวางตรงนี้ ถ้าสูงมากเกินไปแล้วตามันจะไม่ชิดกันนะคะ เย็บติดกันเฉพาะตรงมุมปากนะคะ แล้วถ้าใครอยากได้แบบที่มีลิ้นห้อยออกมาด้วยนะคะ ก็ถักโซ่ไป 4-5 โซ่อย่างเงี้ยแล้วก็ถัก X กลับมานะคะ แล้วก็เอามาหนีบตรงนี้หนีบตรงนี้แล้วก็เย็บติดไว้นะคะ ถ้าลิ้นยาวสั้นแล้วแต่เราชอบนะ เนี่ยเราก็จะเย็บติดกันแค่ตรงนี้มุมนี้นิดนึงแล้วก็มุมนี้นิดนึงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวอีกข้างหนึ่งป้าไปถัก ลิ้นมาก่อนแล้วค่อยมาเย็บติดนะคะ ก็จะได้ส่วนของปากเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาถักส่วนของตากันค่ะสำหรับอุปกรณ์นะคะ ก็มีเข็มโครเชต์เบอร์4/0แล้วก็ไหมนม4พายนะคะ สนใจสั่งที่ตะกร้าได้เลยค่ะ